สรุปผลการปฏิบัติงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดบาก ประจำเดือนกันยายน พศ 2568 ภายใต้การบริหารงานโดย ดร.บัวพันธ์ ผิวทอง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดบาก ทุกวันจันทร์เวลา 8 นาฬิกา จัดกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ สงบนิ่ง กล่าวอุดมการณ์รักชาติ และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อเป็นการปลุกจิตสำนึก และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ เวลา 11 นาฬิกา ประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ของสกร.ระดับอำเภอกุดบาก วันที่ 1 ดร.บัวพันธ์ ผิวทอง เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เป็นต้น ประจำเดือนกันยายน 2568 ณ หอประชุมอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 1 ดร.บัวพันธ์ ผิวทอง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกร.ระดับอำเภอกุดบาก รับการนิเทศติดตามในรูปแบบออนไลน์ เรื่อง มาตรการเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 3 ปีการศึกษา 2568 สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ระหว่างวันที่ 2 ถึง 3 ดร.บัวพันธ์ ผิวทอง มอบหมายนายพนัส กลางทอง ตำแหน่งครูสกร.ระดับอำเภอกุดบาก เป็นตัวแทนสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร ประชุมปฏิบัติการตรวจระดับคำตอบการประเมินเทียบระดับการศึกษา มิติความรู้ความคิด ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระหว่างวันที่ 2 ถึง 3 กันยายน 2568 ณ ห้องประชุมชัยบุรี สถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันที่ 8 เวลา 10 นาฬิกา ร่วมรับชมถ่ายทอดสด เนื่องในวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี 2568 International Literacy Day 2025 วันที่ 8 กันยายน 2568 จากศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ กรุงเทพมหานคร ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 9 มอบหมายนายพนัสกางทอง ตำแหน่งครู และนางสาวศรีพัชชา สุพัฒกรประภา ครูศูนย์การเรียนรู้ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในวันประมงแห่งชาติ โดยนายวีระ ฤกษ์วานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี ณ แหล่งน้ำบึงตึก หมู่ที่ 13 บ้านโพนงาม ตำบลนามุง อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 11 คณะครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอกุดบาก จัดกิจกรรมคลิกความรู้สู่อ้อมใจชาวตลาด นำความรู้จากโลกดิจิทัล สู่ชาวตลาดผ่านปลายนิ้ว นำหนังสือและสื่อความรู้ออกให้บริการ และการประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชัน ป้องกันมิจฉาชีพ สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อสร้างความรู้เท่าทันภัยออนไลน์ให้ประชาชน ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย ณ ตลาดนัดคลองทอม อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 4-5 ดร.บัวพันธ์ผิวทอง ร่วมการสัมมนาการวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ ห้องประชุมคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จังหวัดเลย วันที่ 16 เวลา 11 นาฬิกา จัดประชุมเตรียมความพร้อมในการสอบปลายภาค 1/2565 เวลา 13 นาฬิกา ประชุมรับฟังการชี้แจงการนำแนวทางพัฒนาชีวิตสำหรับประชาชนทุกช่วงวัย ไปสู่การปฏิบัติ ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสกรอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 มอบหมายให้นายพนัสกางทองครู และนางสาวศรีพัชชา สุพัฒกรประภา และนางสาวเปรมกมลโพสี ครูสกร รับข้อสอบที่หน่วยจัดส่งข้อสอบ ณ สำนักงานสกร ประจำจังหวัดสกลนคร อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร วันที่ 20 ถึง 21 ดร.บัวพันธ์ผิวทอง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอกุดบาก จัดการทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ณ สนามสอบโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 22 ดร.บัวพันธ์ผิวทอง มอบหมายนายพนัสกลางทอง ครู นางสาวนางศรีพัชชา สุพัฒกรประภา และนางสาวเปรมกมลโพสี ครูสกร รับส่งข้อสอบที่หน่วยจัดส่งข้อสอบ ณ สำนักงานสกร ประจำจังหวัดสกลนคร อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร วันที่ 23 มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรสกร ระดับอำเภอกุดบาก เข้าร่วมกิจกรรมธรรมสัญจรอำเภอกุดบาก วัดค้อใหญ่ ณ วัดค้อใหญ่ ตำบลกุดไห่ อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 23 ดร.บัวพันธ์ผิวทอง ร่วมประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภทและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนสิงหาคม 2565 ครั้งที่ 8/2565 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอคำตากล้า โดยนายชาญชัย โพลกองเสง สำนักงานอำนวยการ สกร ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุมในครั้งนี้ วันที่ 25-26 ดร.บัวพันธ์ผิวทอง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกร ระดับอำเภอกุดบาก เข้าร่วมโครงการสรุปผลการดำเนินงาน วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานสกร ประจำจังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ โรงแรม PC Grand Palace สกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 25 ดร.บัวพันธ์ผิวทอง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกร ระดับอำเภอกุดบาก เข้าร่วมมุทิตาจิต เกษียณอายุราชการประจำปี 2565 สังกัดสำนักงานสกร ประจำจังหวัดสกลนคร ณ โรงแรม PC Grand Palace สกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 30 เวลา 9 นาฬิกา ดร.บัวพันธ์ผิวทอง มอบหมายนายพนัสกลางทอง ตำแหน่งครู ร่วมมุทิตาจิต นางสาวกิติยาโพลสูงเนิน ผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร ณ สกร ระดับอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร เวลา 13 นาฬิกา ดร.บัวพันธ์ผิวทอง ร่วมมุทิตาจิต นายชาญชัยพลกองเสง ผู้อำนวยการสกร ประจำจังหวัดสกลนคร ณ บ้านถิตไทย อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร